สวัสดีครับท่านผู้ชม ต่อไปเราจะมาตรวจสอบมวลสารในพระสมเด็จของหลวงพ่อกวยกันครับ สำหรับรุ่นนี้เป็นปี 15 นะครับ หลังเป็นพระสิวลีครับ เรากำลังตรวจสอบพระสมเด็จหลวงพ่อกวยนะครับ ด้วยเทคโนโลยีทันสมัยคือ Olympus Vanta นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าธาตุที่ได้เนี่ยมีธาตุอะไรที่สำคัญบ้าง ผลที่ได้นะครับ มีแคลเซียมนะครับประมาณ 31% และมี LE นะครับ หรือที่เรียกว่าธาตุน้ำนะครับ อันได้แก่ LE นี้ได้แก่ว่าน108เกสร108บัว108น้ำผึ้งน้ำอ้อยน้ำมนต์ต่างๆนะครับ นี่คือ LE ท่านที่สนใจนะครับ เราได้ทำซอง Ready to Amulet ซองพร้อมสะสมหรือซองพร้อมจำหน่าย ซึ่งประกอบด้วยรายงานตารางธาตุนะครับสำหรับในองค์พระนั้นพร้อมด้วยซอง A6 นะครับเหมาะสำหรับชาวต่างประเทศนะครับ ที่ได้มาศึกษาและสะสมสำหรับพระไทย ซึ่งสามารถจะเห็นพุทธทาสและพุทธ สิ